สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ ทอมือนะคะ มาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปดูแลนะคะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าสวยๆก่อนใครค่ะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะ ผ้าไหมหกตะกอนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นผ้าหกตะกอนะคะ ตรงนี้เป็นระยะสวยนะคะ นี่เชิงค่ะ เป็นผ้าลายเชิงแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสองร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วค่ะ สีสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ หกตะกอนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผืนนี้ทอสอดริมบนล่างนะคะ ผ้าทอสอดริมตรงนี้นะคะ ทั้งบนและล่างค่ะ ผืนนี้ลายเต็มผืนออกส้มๆนะคะ แบบนี้ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ลายเล็กๆสวยแบบนี้ค่ะ ผ้าสอดริมนะคะ ทั้งบนและล่างเลยค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวด้วยค่ะ สีนี้สวยนะคะ เนื้อผ้าสวยมากๆ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ราคาเบาๆค่ะ สามพันสองร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ มีของแถมด้วยค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ สีส้มสวยๆค่ะ คัดเนื้อผ้ามาให้แล้วนะคะ รับไปดูแลด้วยค่ะ ผืนต่อไปนะคะ สีฟ้าลายกุญแจสวยๆค่ะ เป็นผ้าหกตะโกโทยกดอกลายลูกแก้ว วันนี้ลูกแก้วมาเยอะค่ะ ลายลูกแก้วมาเยอะ สีสวยมากๆค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ แบบนี้ ผืนนี้ไม่ได้สอดริมนะคะ บางผืนก็สอดริม บางผืนก็ไม่ได้สอดริมนะคะ ผ้าสอดริมจะทำให้ตรงชายผ้าจะแข็งนะคะ เพราะว่ามีการทอเกินมาแล้วมัดสอดเข้าไปนะคะ แข็งและทนทานนะคะ แต่แต่แบบนี้ก็ทนอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ไม่เท่าผ้าสอดริมนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสองร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ หกตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ สมปักปูมค่ะ ปูมแบบนี้สีเขียวแบบนี้นะคะ ใช้ผ้าเป็นสีม่วงนะคะ ม่วงเขียวค่ะ เป็นผ้าปูมนะคะ เขียวสดสวยนะคะ เขียวกับม่วงค่ะ แบบนี้แล้วมีปูมนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ หกตะกอทอยกดอก เม็ดพริกไทยค่ะ เครือริ้ว ผืนนี้เครือริ้วนะคะ เครือริ้วแบบนี้ ระยะบนนะคะ ตรงกลางแบบนี้ค่ะ ผืนนี้สวยค่ะ มีหลายมิติค่ะ ม่วงชมพูนะ เข้ากันมากเหมือนกันค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ผืนนี้ทอสอดริมด้วยนะคะ ทอสอดริมบนล่างด้วย เป็นตะกอทอสอดริมบนล่างนะคะ เครือริ้วสวยๆค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ ผืนนี้ สามพันสามร้อย บาท ลดพิเศษแล้วนะคะ สามพันสามร้อย บาท อาบน้ำยาแล้วรอด้วยแล้วนะคะ ส่งฟรีค่ะ สนใจผ้าไหมสวยๆทักมานะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ผ้าไหมมัดหมี่สวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าสวยๆก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ